รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพุทธปัญญาภิรมย์ รายการที่พร้อมจะเติมความสุขให้กับทุกท่านในเช้าวันใหม่กันแล้วนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ พิเศษสุดๆเลย เพราะเราจะขอพาทุกท่านออกเดินทางกันสักหน่อย ไปร่วมงานยกวัดสัญจรไปไว้ที่ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันเลยนะคะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ในวันที่ เจ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว รายการพุทธปัญญาภิรมย์ของเราได้เดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อจัดกิจกรรมเรายกวัดมาไว้ที่ศาลากลาง แต่ก่อนที่จะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรม อยากขอพามาเยือนแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์กันก่อนนะคะ ซึ่งก็คือพาสารนั่นเองค่ะ ชื่อพาสารนั้นมีที่มาจากคำว่าผสาน คือการรวมกัน แต่พาสารคือการพาคนเข้าไปสานให้เกิดการผสมผสานกันระหว่างคน สถานที่ และสภาพแวดล้อม ซึ่งแลนด์มาร์คแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสองสี เป็นการรวมกันของแม่น้ำสองสาย โดยสายแรกมาจากแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง และอีกสายมาจากแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน มาบรรจบกันพอดี ตัวสถาปัตยกรรมโดดเด่น แปลกตา แต่ว่าสวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งพื้นที่รอบๆก็เป็นลานสาธารณะให้ประชาชนชาวนครสวรรค์ และนักเดินทางที่ผ่านเมืองนี้ไปมา ได้ใช้บริการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ซึ่งบรรยากาศของพาสารตอนกลางคืน ก็สวยไม่แพ้ตอนกลางวันเลยล่ะค่ะ ได้ชมสถานที่สวยๆของจังหวัดนครสวรรค์กันแล้ว ก็ได้เวลาของกิจกรรมเราแล้วล่ะค่ะ โดยเรามากันที่ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันจัดงาน เรายกวัดมาไว้ที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสกันเลยนะคะ
ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรก ที่จังหวัดนครสวรรค์เรานะครับ ได้ทำรายการนี้ขึ้นมาสำหรับการปฏิบัติธรรม ร่วมกัน นะครับ ซึ่งผมเราเรียกว่า เหล่าสหธรรมิกในวันนี้นะครับ ก็คือผู้ที่เป็นชาวพุทธ เราได้อาศัยห้องประชุมแห่งนี้ ในการปฏิบัติธรรม แล้ววันนี้ผมก็มีเหล่า กัลยาณมิตรนะครับ โดยนำโดยทางสถาบันจิตตานุภาพ ซึ่งวันนี้นะครับมากันเยอะมากนะครับ คงจะ ได้มาช่วยกันในการขับเคลื่อน โครงการยกวัดมาไว้ที่ศาลากลางจังหวัดต่อไป ผมขอเปิดโครงการ ยกวัดมาไว้ที่ศาลากลางจังหวัด นครสวรรค์ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ขอนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ แล้วก็กราบสวัสดี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ดีใจค่ะ ดีใจที่ท่านผู้ว่าให้เกียรติ นะคะ นึกถึงโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นว่าอยากจะจัดที่นี่ แล้วก็วันนี้ดีใจที่บริษัท ซี พี ออลล์ จำกัดมหาชนได้มีส่วนร่วม นะคะ ในการจัดงาน และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการเจริญพระพุทธมนต์ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ มุนินทะ วัฏนัมพุชะ ทัพพะสัมภวะสุนทรี และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ร่วมฟังธรรมจากพระอาจารย์สมศักดิ์กิติธรรมโมแห่งวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงกันแล้วค่ะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะ ก่อนอื่นก็ขอทักทายก่อนว่าทุกท่าน ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วใช่ไหม ใครยังไม่ได้ฉีด รู้ไหมทำไมเราต้องฉีดวัคซีน เพราะเราต้องการให้ร่างกายของเรา กำหนดรู้ตัวเชื้อโรค คือได้รู้จักตัวเชื้อโรค แล้วสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นวัคซีนจึงมีเฉพาะโรคเท่านั้นแต่ละโรค ไม่สามารถที่จะครอบคลุมไปหมดทุกโรค ยกเว้นภูมิต้านทาน ที่เป็นภูมิต้านทานโดยไม่เฉพาะเจาะจง พระพุทธองค์ ให้ชาวพุทธกำหนดรู้ทุกข์ ตอนนี้เรากำลังมีพยาธิทุกข์ ทุกข์จากโรค โรคก็เป็นทุกข์ชนิดหนึ่ง ดังนั้นในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระองค์จึงตรัสให้เรา กำหนดรู้ทุกข์ ปริญญาแปลว่ากำหนดรู้ การที่เราจะรู้ทุกข์ได้นั้น เราต้องเห็นว่าความทุกข์คืออะไร ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระองค์ตรัสว่า ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา ความโศกเศร้าร่ำไห้พิไรรำพันความทุกข์กายทุกข์กาย ความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากของรักของหวงก็เป็นทุกข์ ยัมปิฉังนละพติตามปิทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา นี่คือ ความอุปทานขันธ์ในขันธ์ห้า ก็เป็นตัวทุกข์สรุปโดยย่อ เพราะนั้นทุกข์ทั้งหลายที่เรามีอยู่นั้นเกิดจากความเห็นผิด ยึดมั่นว่าตัวเราเป็นของเรา นะ ตัวเราไม่ใช่เป็นของเรา พระพุทธองค์ตรัสไว้ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายทนในสภาพเดิมไม่ได้เป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวตน เราได้ยินคำเหล่านี้มาหลายครั้งตลอดชีวิตของเราแต่เราก็ไม่เคยเข้าใจจริงๆว่า จริงๆว่าตัวเราไม่ใช่ของเราได้อย่างไร นะ พวกเราเรียนมาทางวิทยาศาสตร์ นะ เอาเรื่องร่างกายของเราก่อน นะ อาตมาภาพกระผมมีความรู้เรื่องทางแพทย์เพราะว่าจบสัตวแพทย์จากจุฬา นะ เรียนจบ ที่โรงเรียนลาซานโชติรวีมศสาม แล้วก็ไปต่อโรงเรียนเตรียมอุดม พญาไทมศสี่ห้า แล้วก็สอบเข้าสัตวแพทย์ที่จุฬา รหัสสองศูนย์ห้าห้าสามหกศูนย์ ก็คือสองศูนย์นะ จึงมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ นะ เรียนมาทางด้านชีววิทยาเคมีฟิสิกส์ควอนตัม สิ่งที่เราค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้มาแล้ว เพราะนั้นวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้จึงเข้าใกล้พุทธศาสนาเข้าไปทุกทีทุกที แต่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้อย่าง ถ่องแท้เพราะว่า วิทยาศาสตร์ทั้งหลายใช้เครื่องมือที่เป็นของหยาบ จะทำอะไรทีหนึ่งก็ต้องประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือขึ้นมา แล้วก็เข้าไปค้นหามัน ดังนั้นวิทยาศาสตร์จึงค้นพบเฉพาะรูป พระพุทธองค์ตรัสว่าร่างกายของเรานั้นประกอบไปด้วยรูปและนาม รูปก็คือร่างกายของเรานามคือส่วนของจิตใจ นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยสร้างเครื่องมือขึ้นมา เพื่อเข้าถึงจิตใจของมนุษย์ได้ นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายแม้กระทั่งนักจิตวิทยาเอง เวลาจะศึกษาเรื่องจิตวิทยาก็ไปศึกษาจิตวิทยาโดยดูพฤติกรรมของผู้อื่น โดยการไปดูสารเคมีในสมองที่มันผิดปกติบ้าง แต่พระพุทธองค์ ได้ตรัสเอาไว้ชัดเจน ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระองค์ อยู่ที่ นิคมของชาวกุรุ ชื่อกัมมาสธรรมะ พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ ในแคว้นชาวกุรุนี้ประชาชนของชาวกุรุ ทุกวันเขาจะทักทายกันตอนเช้า ว่าวันนี้ ถ้าเป็นคนไทยก็ไปไหนมา คนไทยก็เปล่าไม่ได้ไปไหนหรอกไปทางเนี้ย คือก็ตอบแบบงงๆแต่ชาวกุรุ ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่แถว นิวเดลีนะ อาตมาภาพก็ไปมาแล้วสองครั้งนะ ชาวกุรุจะทักทายกันว่า วันนี้เธอเจริญสติปัฏฐานสี่หมวดไหน เป็นเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนใช่ไหม เพราะพระสูตรนี้ เป็นเรื่องของการปฏิบัติล้วนๆ ภิกษุก็เลยไม่ค่อยเอามาเทศกัน เพราะเทศไปแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่อง ต้องปฏิบัติเท่านั้น เป็นคู่มือการปฏิบัติเพื่อเจริญสติ มหาสติปัฏฐานสูตรอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบ ทีฆนิกายมหาวรรค นะ ถ้าจะศึกษาก็ไปเปิดดู แต่เปิดดูแล้วก็คงไม่รู้เรื่องเพราะเป็นเรื่องของการปฏิบัติล้วนๆเป็นคู่มือ ดังนั้น ถ้าเราจะเจริญสติปัฏฐานสี่เราจึงต้องมาปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานสี่ นะ อันนี้ย้อนถึงกลับไปว่าการที่เราฉีดวัคซีนก็เพื่อให้ร่างกายของเราได้กำหนดรู้ตัวเชื้อโรค ตัวเชื้อโรคนั่นแหละคือพยาธิทุกข์ มันจึงสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราป้องกัน โรคชนิดนั้นๆได้ ดังนั้นเราจึงต้องกำหนดรู้ทุกข์ ว่าทุกข์คืออะไร ได้กล่าวไปแล้วว่าทุกข์คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรักของหวงความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ สรุปโดยย่อความยึดมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรานั้น เป็นตัวทุกข์ มาดูรูปก่อนว่า ทำไมมันไม่ใช่ของเรา ร่างกายของเรานี้ ประกอบขึ้นมาด้วยอาหารที่เรากินเข้าไป ตอนที่เราอยู่ในท้องแม่เนี่ย นะสเปิร์มผสมกับโอวุมคือไข่ กลายเป็น fertilization ปฏิสนธิ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบได้แค่นี้ แต่พุทธองค์ตรัสว่าจะต้องมีปฏิสนธิจิตลงไปอยู่ด้วย ตัวปฏิสนธิจิตนั่นแหละ ที่เป็นตัว ถ้าจะว่าไปก็คือเป็นซอฟต์แวร์ ร่างกายของเราคือฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์คือจิตนั้น รับวิบากกรรมที่เราได้ กระทำแล้วบันทึกเอาไว้ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเพราะเราได้สั่งสม ศีลห้า ความเป็นมนุษย์ มนุษย์มาจากคำว่ามนะบวกอุสยะ มนะแปลว่าใจ อุสยะแปลว่าสูง เพราะนั้นเราเกิดมาร่างกายเป็นคน จะเป็นมนุษย์ได้ต้องมีใจสูงจึงเรียกว่ามนุษย์สมนุษย์โส ถ้าตัวเป็นคนใจเป็นเปรตก็เรียกว่ามนุษย์สเปโตมีความโลภ ถ้าตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์นรกก็เป็นมนุษย์นิรยโกตัวเป็นคนใจก็เป็นอาชญากรฆ่าคน มนุษย์ติรัจฉานโน ก็ตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ลุ่มหลง ในสิ่งต่างๆด้วยความหลง จะเป็นมนุษย์ได้ต้องมีศีลห้ามนุษย์มนุษย์โส ตัวเป็นคนใจเป็นเทวดาคือมนุษย์เทโว ต้องมีหิริโอตตัปปะ มนุษย์พรามโนตัวเป็นคนใจเป็นพรหม ขณะที่เรานั่งสมาธิเมื่อกี้เนี้ย เราเป็นพรหม มีความเมตตากรุณาอุเบกขา อยู่ด้วยปิติสุขหล่อเลี้ยง นะนั่นคือพรหม จิตเมื่อปฏิสนธิลงไปแล้ว ก็สร้างร่างกายขึ้นมาด้วยอาหารที่แม่กินเข้าไป อาหารนั้นมาจากไหน อาหารก็คือที่เราบอกว่าคาร์โบไฮเดรตอาหารห้าหมู่ใช่ไหมคาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมัน เกลือแร่ แล้วก็วิตามิน คาร์โบไฮเดรต นะ คาร์โบไฮเดรต คืออะไร คือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน นะนี่ว่าโดยเรื่องวิชาการ มีธาตุสามตัวประกอบขึ้นมากลายเป็นน้ำตาลกลายเป็นแป้งกลายเป็นขนมปัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปก็คือกินธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน ประกอบเป็นเลือดเป็นเนื้อของเรา แล้วโปรตีนคืออะไรโปรตีนก็คือไนโตรเจน ประกอบเข้าไปอีกหนึ่งตัวคือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนแล้วก็กรดแล้วก็ไนโตรเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากินเข้าไปก็คือธาตุ แล้วจิตนั้น ก็รังสรรค์สร้างร่างกายของเราขึ้นมา สุขังยาวัชราสีลัง ศีลนำสุขตราบเท่าเท่าชราเพราะฉะนั้น คนที่รักษาศีลเป็นมนุษย์มนุษย์โส จึงมีอายุยืนเพราะรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้ ดังนั้นเราจึงต้องรักษาศีลเป็นเบื้องต้น เมื่อเจริญ สมาธิต่อจากศีลสมาธินั้นก็นำเข้าไปสู่ปัญญา การที่เราจะกำหนดรู้ทุกข์ได้นั้น จะต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ วันนี้ขึ้นต้นมา ว่า เอกายโน อะยังภิกขเวมัคโค ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางสายนี้เป็นทางสายเอก สัตตานังวิสุทธิยา เป็นทางมาแห่งความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย โสกปริเทวานังสมติกมายะ เป็นทางที่ล่วง ความโศกเศร้าร่ำไห้พิไรรำพัน ทุกขโทมนัสสานังอัตถังคมายะเพื่อความดับทุกข์ นี่คือข้อที่หนึ่งดับทุกข์สุขถาวรด้วยสติปัฏฐานสี่ นะ ยายัสสะอธิคมายะเพื่อการบรรลุธรรม นิพพานัสสะ สัจฉิกิริยายะเพื่อการทำนิพพานให้แจ้ง นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เมื่อสติปัฏฐานสี่ เป็นทางมาแห่งทางสายเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์เพื่อความล่วงความโศกเศร้าร่ำไห้พิไรลำพันธ์เพื่อความดับทุกข์เพื่อการบรรลุธรรมและการทำนิพพานให้แจ้ง และนิพพานนั้นก็เป็น สุขอย่างยิ่งจึงเป็นสุขที่ถาวร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป นิพพานเป็นอายตนะ ไม่ใช่เป็นความรู้สึกสุข ตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้ายังมีเวทนา สุขนั้นก็ยังเป็นสุขที่ไม่แท้จริง เพราะขันธ์ห้านั้นก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา นะ อนิจจาวัตสังขาราอุปปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข นะ สังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา นะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องดับไป
พรุ่งนี้เช้าเราจะยังคงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ จะไปฟังแขกรับเชิญของน้องเป็นหนึ่งกันบ้าง ใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้พามาถึงนครสวรรค์ทั้งที เป็นหนึ่งก็ขอนำทัศนะดีๆในการดำเนินชีวิต จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์มาฝากกันสักนิดค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
หลักธรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนนะคะเกิดมาจะต้องมีบุญหรือว่ากรรมนะคะติดตัวมา ใครก็ตามนะคะที่มีชีวิตสุขสบาย คนคนนั้นนะคะเขาก็อาจจะมีบุญนั้นติดตัวมา หรือบางคนที่มีความยากลำบากนะคะ คนคนนั้นเขาอาจจะเอากรรมติดตัวมานะคะ คนเรานะคะมีบุญและกรรมไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าใครนั้นได้ทำไว้แค่ไหน บางทีนะคะ ได้มาทำในชาตินี้ทำบุญทุกคนก็หวังว่าจะได้ผลบุญที่ดีนะคะ แต่ว่าบางทีนั้นก็ไม่จำเป็นเสมอไป เพราะว่าบางทีนั้นคนที่เขามีกรรมมา แต่พอมาทำบุญในชาตินี้ บุญนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คนที่ได้ทำบุญนั้นยังไม่ประสบผลสำเร็จในความสำเร็จของบุญที่จะได้รับนะคะ ส่วนคนที่ทำกรรมมานะคะ เกิดมามีกรรม ซึ่งชาตินี้เขาก็อาจจะไม่ได้ทำกรรมเพิ่มเติม แต่ว่าชีวิตเขาอาจจะมีความสุขสบาย ซึ่งก็นั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีบุญมาแต่ชาติปางก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะอย่าท้อแท้ในเรื่องของการทำความดีทำบุญดีนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งถ้าหากว่าเราทำบุญสะสมบุญเยอะๆนะคะ ในชาตินี้ผลบุญนั้นนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดมีความสุขความเจริญที่เราได้จากการที่เราทำบุญในชาตินี้นะคะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่เชื่อว่าทุกคนเกิดมานะคะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้หมั่นขยันทำความดีสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองนะคะ คนเราทำดีก็ต้องได้ดีนะคะ เชื่อมั่นอย่างนี้เสมอไปนะคะ เพราะดิฉันก็ได้ประสบกับตัวเอง ดิฉันพยายามที่จะทำกรรมดีไม่ทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน อันนี้เป็นกรรมเป็นบุญที่ทำได้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเย็นไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะ มันมีแต่ได้เราไม่ต้องลงทุนนะคะ ในเรื่องของการทำความดี อะไรก็ตามที่เราทำให้คนอื่นมีความสุข อันนั้นนะคะ เราก็ได้ผลบุญผลกรรมที่ดีให้กับตัวเราแล้วนะคะ
หากคุณผู้ชมท่านใดมีแขกรับเชิญพิเศษที่อยากจะให้ทางเราเข้าไปสัมภาษณ์ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเรายังคงมีนัดกันอีกหนึ่งวันกลับมาพบกันให้ได้นะคะ ที่นี่เวลาเดิม
สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ